สวัสดีครับ พบเจอกับผมครับกับเซียนตัวใหญ่ นะครับสำหรับคลิปนี้นี่ผมได้เป็น เขาเรียกเลยนะหัวนะโมนะครับหัวนะโม นะครับนะโมแหละนะโมตัสสะนี่แหละครับ นะครับเป็นเนื้อเงิน นะครับหัวนะโมเนื้อเงิน นะครับหัวนะโมก็ต้องตีลงทางสายนครศรี นะครับตีลงทางสายใต้ว่างั้นแหละ นะครับตีลงทางสายใต้นะครับก็ มีทำมาตั้งนานละแล้วก็เกจิก็ เกจิทางใต้ก็เอามา ทำเป็นวัตถุมงคลขึ้นมาก็หลายๆท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อค้ายก็ดีนะครับอาจารย์ชุมชัยคีรีก็ดี นะครับเนาะ ก็มีความเชื่อนะครับว่าพวกโซนพวกทางหัวนโมอะไรพวกนี้นะครับ ก็เป็นเครื่องรางอย่างหนึ่ง นะครับเป็นเครื่องรางอย่างหนึ่งแต่ก่อนเขาเป็น เอ่อ เอาไว้ป้องกันพวก เกี่ยวกับโรคระบาดพวกนี้ด้วยนะ นะครับไว้ป้องกันเกี่ยวกับพวกระบาดพวกนี้นะครับ นะฮะก็เชื่ออย่างนั้น นะครับแล้วก็ตามประวัติ นะครับ หายด้วย นะครับเนาะตามประวัติหายด้วยฉะนั้นก็พวกหัวนโมพวกนี้ก็ถือว่าเป็นเครื่องรางอย่างหนึ่งที่กันพวกสิ่งไม่ดี นะครับสิ่งไม่ดีพวกลมเพลมพัด หลายๆอย่าง นะครับหลายๆอย่าง นะฮะลองผมว่าลองลองลองหาใช้ดูก็ดีตัวนี้เป็นตัวนี้เป็นเนื้อเงิน นะครับตัวนี้เป็นเนื้อเงินพอดีเขามีหลายเม็ดผมก็เลยขอแบ่งเข้ามาเม็ดหนึ่ง นะครับซื้อเอาเนื้อเงินมาแหละถ้าพูดตรงๆนะซื้อเอาเนื้อเงินเข้ามาแหละ นะครับ ก็สวยดีนะครับสวยดีนะครับแต่ถ้าเป็นของพ่อค้ายหรือว่าเป็นของอาจารย์ชุมเขาก็จะ เอ่ออีกลักษณะ ข้างหลังข้อคล้ายก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น เป็น รูปหน้าท่านไหมนะครับของอาจารย์ชุมก็จะเป็นยันเป็นอะไรก็ว่ากันไป นะครับแต่ก็มีหลายแบบนะมีหลายแบบบางทีผมก็ ไม่รู้ว่าเขามีแบบไหนบ้างนะครับผม ได้เฉพาะที่เรา มีอยู่มาให้ชมนั่นเอง นะครับอันไหนไม่มีก็เดี๋ยวถ้าเจอเดี๋ยวจะมาให้ชมใหม่แล้วกัน นะครับนี่ก็เป็นหัวนโมนะครับเป็นเนื้อเงินครับหนักนะเนี่ยนะครับเม็ดเล็กๆนี่หนักเหมือนกันนะ หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดแปด กรัมเหมือนกันนะนะครับอ่าโอเคคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับคลิปหน้าเจอผมใหม่ นะครับขอบคุณนะสำหรับการติดตามรับชมฟังนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ